ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ กุลนิเทศนะครับ CEO ของ ADGES นะครับ วันนี้อยากจะมาชวนองค์กรแล้วก็ผู้บริหารคุยในเรื่องของการทำ coaching นะครับ เชื่อได้เลยว่า coaching ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ หลายคนอาจจะผ่านกระบวนการการทำ coaching นะครับ แต่ต้องบอกว่า coaching เองมีกระบวนการที่หลากหลายนะครับ เราเห็นรูปแบบซึ่งอาจจะไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ ตั้งแต่ในการทำในเรื่องของ Life Coach นะครับ เข้าใจในเรื่องของ Fear Being นะครับ ในเรื่องของ Belief ของเรานะครับบางครั้งโค้ชเองก็อาจจะอิงตามแบบประเมินอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะสร้าง Dialog ให้เรามีการพูดคุยกันนะครับ ตาม Leadership Model นะครับ ตามความเชื่อของแต่ละโค้ชที่มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารนะครับ จริงๆมี concept อีก concept หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในต่างประเทศ แล้วก็มีการทำวิจัยนะครับที่ระบุมานะครับว่าการ coaching โดยใช้ในสิ่งที่เรียกว่า strategic self awareness เนี่ยจะเห็นผลที่ชัดเจนที่สุดนะครับต้องเริ่มเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ การใช้เรื่องของ strategic self awareness เนี่ยผลลัพธ์คืออะไรนะครับ หรือว่าไอเดียในเรื่องของ strategic self awareness คืออะไร จริงๆเนี่ยจะเป็นการสะท้อนออกมานะครับว่าเรามีต้นทุนอะไรนะครับในณขณะนั้นในภาวะเหล่านั้นนะครับในการสื่อสารในการตัดสินใจในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับ แล้วเราได้ตระหนักรู้ไหมครับว่าในภาวะนั้นเนี่ยต้นทุนของเราในเรื่องของตัวที่ช่วยนะครับหรือว่า bright side ของเราคืออะไร ตัวที่ฉุดเรานะครับหรือว่า dark side คืออะไรนะครับและสุดท้ายในการตัดสินใจของเราเนี่ยอะไรมันเป็นคุณค่าอะไรมันเป็น value ซึ่งเรายึดถือนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าในการสร้างผู้บริหารขึ้นมา 1 คน เราต้องการผู้บริหารซึ่งมีความสามารถที่จะอ่านเกมออกนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่ามี situational judgment ที่ดีนะครับ ซึ่งการสร้างการทำเรื่องของ strategic self awareness coaching เนี่ยจะทำให้ผู้บริหารเนี่ยเริ่มต้นในการตระหนักรู้นะครับ สร้างเรื่องของ self awareness ก่อนนะครับ ว่าจุดแข็งเราคืออะไร จุดบอดเราคืออะไรนะครับ แล้วก็คุณค่าของเราคืออะไรนะครับ bright side inside แล้วก็ dark side ของเรามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อโค้ชเองเนี่ยได้ร่วมทำงานกับผู้บริหารแล้วนะครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นนะครับ สามารถที่จะสร้าง dialog ผ่านเครื่องมือที่มีการชี้ให้เห็นนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่ต้นทุนที่มีของผู้บริหาร อะไรเป็นความเสี่ยงนะครับ อะไรมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจผู้บริหารนะครับ เมื่อนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาขยายความนะครับ สร้าง dialog สร้าง trust นะครับ แล้วก็สร้าง chemistry ซึ่งมีโอกาสที่จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันกับทางด้านผู้บริหารแล้วก็โค้ชแล้วก็ ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับเหล่านั้นแค่ทำ coaching ครั้งเดียวอาจจะไม่พอนะครับ เราอาจจะต้องวางเรื่องของโปรแกรม coaching นะครับ ซึ่งสามารถที่จะระบุในเรื่องของการตระหนักรู้ของผู้บริหารนะครับ change action plan ที่อยากจะทำนะครับ แล้ว commitment ที่อยากจะทำกับทางด้านของกระบวนการการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขณะเดียวกันจำเป็นที่ต้องมีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเมื่อผู้บริหารเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยคนรอบข้างเห็นผลลัพธ์ไหมนะครับ ต่อให้ผู้บริหารตั้งใจดี ต่อให้พยายามอะไรบางอย่างนะครับ แต่คนรอบข้างยังไม่เห็นเลยเลยนะครับ ผู้บริหารยังพูดเหมือนเดิม แล้วผู้บริหารยังเจ้าอารมณ์เหมือนเดิมนะครับ ผู้บริหารเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกว่า coaching ยังไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ย ถ้าเราออกแบบโปรแกรมที่ดีเนี่ยแค่การใช้ personality assessment อันเป็นที่ เชื่อถือนะครับ แล้วก็ยอมรับในองค์กร ต่างๆ นานาในหลายประเทศนะครับ แค่นั้นอาจจะยังไม่พอนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อควรระวังก็คือว่าถ้ามีการใช้เรื่องของแบบประเมินนะครับอาจจะต้องดูนิดนึงว่าแบบประเมินเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างเรื่องของ dialog เหล่านี้ได้จริงแท้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่หลายที ADGES เองไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เรายังใช้เรื่องของเครื่องมือ 360 องศานะครับ ซึ่งผ่านกระบวนการคิดที่ดีนะครับ มีการเชื่อมโยงกันกับทางด้านเครื่องมือตระกูลกลุ่ม Personality Assessment นะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าผู้บริหารไม่ควรสับสนนะครับว่ามีการใช้ tools หลายตัวมากเกินไปนะครับ กลายเป็นว่าแทนที่จะใช้เวลาในการคุยในเรื่องของการสร้างเรื่องของ coaching dialogue กลับกลายเป็นว่าต้องมานั่งอ่านตัว report นะครับหน้าต่อหน้าไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร หรือบางทีใช้ assessment หลายตัว assessment ไม่คุยกันเองอีกนะครับ อันนี้บอกว่าเราเก่งเรื่องนี้ อีกอันหนึ่งกลายเป็นว่าเราด้อยในเรื่องเดียวกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผู้บริหารเองก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าตกลงแล้วเราต้อง develop เรื่องอะไร impact หรือคือเรื่องอะไรบ้างนะครับ การสร้างโปรแกรมในลักษณะซึ่งเป็น strategic self awareness เนี่ยเริ่มจากการสร้างเรื่องของ awareness นะครับ แล้วก็ยังฟังเสียงคนรอบข้างนะครับ เข้าใจเรื่อง perception ที่เกิดขึ้นนะครับ เครื่องมืออย่าง 360 องศานะครับ ซึ่งทางด้าน ADGES เองก็มีโอกาสได้partner กับทางด้านของ consulting firm ระดับโลกนะครับ อย่างเช่น RBL เองนะครับ แล้วก็คุณ Dave Ulrich ซึ่งเรารู้จักเขาดีอยู่นะครับ เขาก็จะสามารถที่จะให้ข้อมูลนะครับว่าต่อให้เราเชื่อมั่นในตัวเราเองนะมี competency ที่ดีผ่านกระบวนการการ development มาหลากหลายโรงเรียนแล้วเนี่ย แต่ถ้าสุดท้ายมันไม่ได้สะท้อนออกมาในกลุ่มของพฤติกรรมเนี่ย มันก็ยังมี room ให้เราต้องพัฒนาต่อยอดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มจากเครื่องมือที่ดีนะครับ มี dialog ที่เหมาะสมนะครับ ADGES เองเนี่ยเราใช้โค้ชซึ่งหลากหลายนะครับ เวลาเรา assign โค้ชให้ทำงานร่วมกับลูกค้าของเราเนี่ย เราดู chemistry ของโค้ชแล้วก็ทางด้านของลูกค้าด้วยนะครับ ทางด้านของ coachee ด้วยนะครับ คงไม่ใช่ assume ว่าโค้ชเก่งมากคนหนึ่งนะครับ โค้ชใครก็ได้นะครับ เราไม่ได้เชื่อมุมนั้นเลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ทำงานเรื่องโค้ชอยู่นะครับ เราก็จะเห็นเองนะครับว่าในบางโปรไฟล์ในบาง chemistry Mix เนี่ยทำงานได้ดีนะครับแต่บางโปรไฟล์เนี่ยอาจจะไม่สามารถสร้าง change ให้เกิดขึ้นกับเขานะครับในการทำงานเป็นโค้ชมันจะมีคำหนึ่งซึ่งเราพูดกันบ่อยนะครับว่าเราได้สิทธิ์ในการเป็นโค้ชแล้วหรือยังนะครับในการที่เราออกแบบโปรแกรมของเราในการที่จะเช็คเรื่อง chemistry นะครับในการที่เข้าใจตัวตนของผู้บริหารในระดับหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะ assign coach ซึ่งเหมาะกับผู้บริหารได้ดีจริงๆนะครับและสุดท้ายจะมีการ monitor action เป็นระยะระยะนะครับ และหลายทีเราก็จะรวบยอดกระบวนการในการที่จะเก็บ feedback จากคนรอบข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ make sure นะครับว่าโปรแกรมลักษณะซึ่งเราพูดกันในเรื่องของ Strategic Self Awareness Coaching เนี่ยมันสามารถสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง แล้วก็สำหรับธุรกิจจริง ๆ นะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจที่จะเรียนรู้นะครับว่า coaching ลักษณะแบบไหน ผ่านการทำวิจัยแล้วเนี่ยเห็นผลได้ชัดและก็ตรงที่สุด และเป็นที่เชื่อถือองค์กรระดับโลกเนี่ยยังไงหวังว่าจะมีโอกาสได้คุยกับทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ